สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมหลายคนอาจจะไม่เชื่อเรื่องของเวทมนต์แต่ถ้าซีบอกคุณผู้ชมว่าเทคโนโลยีนี่แหละค่ะคือเวทมนต์ที่มหัศจรรย์วันนี้ซีจะพาคุณผู้ชมมาพิสูจน์ทฤษฎีของ Harry Potter กับเวทมนต์ไอทีกันค่ะการถ่ายทำและการผลิตหนังล้วนแต่ใช้เทคโนโลยีแทนการร่ายเวททั้งสิ้น เมื่อเดือนที่ผ่านมาซีได้ไปดูสตูถ่ายหนัง Harry Potter ที่อังกฤษที่แม้หนังจะจบไปแล้วสุดสตูถ่ายนี้นะคะยังไม่วาย popular ไม่เลิกกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวซะอย่างนั้นสิ่งที่เห็นทั้งหมดในหนัง Harry Potter ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าวิกผมหรือแม้แต่ของประดับฉากล้วนดูเหมือนกับมีการวิจัยตัวละครมาอย่างละเอียด โดยเฉพาะฉากติดตาที่เห็นแทบทุกภาคอย่างห้องโถงของ Hogwarts ตอนดูหนังผ่านจอสงสัยสงสัยนะคะว่าใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกขนาดไหนทำให้คนอินว่าเวทมนต์พ่อมดน้อยมีจริงได้ขนาดนี้ มาเห็นกระตาขนาดนี้นี่มันลงทุนลงแรงทำออกมาจริงเลยใช้ฝีมือบวกกับเทคโนโลยีหนักๆเลยล่ะค่ะสิ่งมีชีวิตหน้าตาประหลาดทั้งหลายที่โผล่มาบ้างก็เป็นเอฟเฟกต์การแต่งหน้าแล้วใช้คนแสดงบ้างก็สร้างหุ่นยนต์จริงขึ้นมาให้ขยับหัวขยับแขนขาได้แทนการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกเช่นนกฟินิกซ์และบักบีกที่ทำเป็นหุ่นยนต์ขนาดเท่าของจริงเลยค่ะเคลื่อนไหวได้จริงๆทีเด็ดคือตัวละครแฮกริดที่มีการทำโมเดลหุ่นยนต์เฉพาะส่วนศีรษะของแฮกริดขึ้นมาแสดงในบางฉากด้วยค่ะ ฉากเองก็เหมือนกันนะคะบางตัวไม่ใช่คอมพิวเตอร์กราฟิกเลย ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาเรือนยักษ์จากภาคสามที่มีลูกตุ้มยักษ์แกว่งไปแกว่งมานี่นะคะแถมบอกเวลาได้จริงด้วยแม้แต่อุปกรณ์ประกอบฉากเล็กๆน้อยๆยังมีการใช้กลไกทำให้มันขยับได้เช่นฉากห้องครัวของครอบครัววิสลีย์ที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์ประกอบฉากที่ใช้เทคนิคพิเศษทำขึ้น เห็นแล้วอยากได้กลไกไอทีแบบนี้ไว้แทนเวทมนต์จริงๆค่ะนอกจากนี้ยังมีโซนโชว์เบื้องหลังการถ่ายทำที่เปิดโอกาสให้เราลองเป็นแฮร์รี่ดูบ้างเช่นบังคับเจ้าต้นแมนเดรกในกระถางให้ขยับตามใจได้หรือใส่ชุดพ่อมดขี่ไม้กวาดเหาะเหินรถบินได้ทั้งหลายนี้ทำบนฉากสีเขียวเอาไว้ใส่กราฟิกลองเล่นแล้วถ่ายรูปอวดเพื่อนได้ค่ะ สามกูรูด้านการออกแบบระดับโลกบินตรงร่วมงาน Create Now World Tour ในไทย โชว์ฟีเจอร์ใหม่บน Adobe Creative Cloud พร้อมแสดงทิศทางการออกแบบสื่อดิจิทัล ชิปมือถือใกล้เคียงคอมพิวเตอร์มากขึ้น ปีหน้าความเร็วแตะระดับ สาม กิกะเฮิรตซ์ ขนาดเล็กลงแต่ประหยัดแบตมากขึ้น ผู้ใช้เฮเติมเงินมือถือเท่าไหร่ได้รับวันเพิ่ม สามสิบ วัน สะสมได้สูงสุด สามร้อยหกสิบห้า วัน เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าเวทมนต์ก็เป็นจริงได้ด้วยน้ำมือของมนุษย์หลายอย่างที่เป็นภาพยนตร์ก็สามารถเป็นจริงได้นะคะเพราะว่าเทคโนโลยีก็ได้แรงบันดาลใจมาจากสิ่งเหล่านั้นตอนนี้ใครที่ยังไม่สามารถไปเดินดูได้ถึงประเทศอังกฤษก็สามารถชมได้ผ่าน Google Street View ซีมีวิธีการโชว์อยู่บนเว็บไซต์ที่ปรากฏด้านล่างนี้แหละค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ